そう、ありがとうありがとう。เอ๊ะนาตาจังเอ๊ะ
ให้หนึ่งล้านตั้งแต่มีรถไฟได้มาสองเส้น
<laughs>
โอเคค่ะ ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ร้านชื่อว่าร้านกุญแจนะคะ ที่จังหวัดโกเบ เป็นร้านที่แบบมีโต๊ะอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะ พี่เอริโกะเป็นคนแนะนำเอกับทากะมานะคะ ว่าลองมาที่ร้านนี้ไหม ร้านนี้เปิดมาตอนเดือนกุมภาค่ะ ปีนี้
อืม
ฉะนั้นก็เพิ่งเปิดมาไม่นาน
มาอยู่ที่ไทยริมถนนเลย
เออแต่ถ้าการลองไปอยู่ตรงนู้นสิ
เออ
อ่ะเราดูอย่างเงี้ย
เออจริงด้วย
นัตโตะไปไกลแล้วใช่ไหม
จริงด้วยจริงด้วยตอนนี้เราอยู่ที่ไทยก็คนชัวร์โอเคครับงั้นเอริโกซังมาจะสั่งเมนู
เออ
กินอะไรนะตอนนี้นะมีเมนูอยู่นะครับ
อ่า
อะไรนะมีอะไรนะครับหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ไก่สะเต๊ะ
ไก่สเต๊ก
หมูสะเต๊ะ
หมูสเต๊ก
ไก่ย่าง
อ่า
ข้าวหมูย่างก็มี
เนาะ
โอ้ยมีหลายเมนูนะ
อ่า
ราคาอ๋ออันละอันละไม่ละ
ไม่ละอ๋อ
ไม่ละโอ้สะดวกมากโอ้ข้างล่างก็มีほらほらยำวุ้นเส้นลาบหมูหมูมะนาว
ส้มตำ
อืมโอ้すごい
ปอเปี๊ยะ
น้ำมีอะไรบ้างใครกินเบียร์นะครับ
<laughs> ไม่มีใครกินเลยแต่เก้าอี้คือใช่เลยเนาะสิเนาะดูดิ
ใช่ใช่
ดูดิ
เก้าอี้นี่อันนี้
ใช
ไทยจ่ริง
มากโอ้โห
ยังเอริโกさんไม่มาแต่ว่าหิวไม่ไหวก็เลยกินนิดหน่อยก่อนนะครับ
โอเค
すいません
ๆอะไรลูกเอาไปมา
สามคนนะ อ่ะすいませんえっとหมูปิ้งをさんぼんとหมูสะเต๊ะสามぼんとあとข้าวเหนียว一つはい先とりあえずそれではいนี่タカさんหมูปิ้งสามไม้แล้วก็หมูสะเต๊ะสามไม้
อ่า โอเค
กับข้าวเหนียวอันนี้
คือหนึ่งพันสองร้อยเยนนี่คือ
คนละ
ต่อคนเหรอ
ต่อหัวแล้วของตรงนี้ต้องจ่ายต่างหากเหรอ
ต่อกล่อง ใช่ใช่ครับเพิ่มเพิ่ม
อันนี้คือรวมแล้ว อ่ะ
รวมไหม
เพิ่มเพิ่ม
ไม่รวม
อ๋อคือ ไม่อาจจะให้อันนึงค่ะค่ะ
ให้แล้วแล้วก็
แล้วก็ถ้าอยากเพิ่ม
อ๋อโอเค
เหมือนเรากิน เอ็ม เค เอาอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยเปืล่าเนาะโอ
อ ม
ます。
้ย
おー、美味しそう。
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหน้าตาด
เออได้อยู่นะ
ีหน้าตาโอเค
อันนี้หมูปิ้งใช่ไหมอันนี้หมูปิ้ง
ใช่ครับหอมมากครับ
ค่ะ เนาะ
หอมหอมหอม
หอมมาก
เอ้ย
ผลไม้ผลไม้
อืม
เออ
นี่หมูปิ้งนะ
อืม
いただきます。
อ่ะได้ไหม
อร่อยไหมคะ
ฮัลโหล
うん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 。美味しい美味しい。
เหมือนไหม
อืม
หรอ
うん。
เห็นมีเม็ดพริกพริกไทยด้วยอ่ะ
พริกไทยไหม
ใช่ป่ะ
うん。
ใช่ไหมมีเม็ดพริกไทยด้วยน่าจะหมักพริกไทย
อ้าข้าวเหนียวมาแล้ว
美味しいหอม
อ้าว
ใช่ไหมหอมใช
はい。
ありがとうござい
่
ありがとうございます。
ますอ่าขอบคุณค่ะอุ้ยข้าวเหนียวเยอะอยู่
โอ้ข้าวเหนียวพูน
อืมต้องกินกับข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวพูน
อ่ะเธอเอาข้าวเหนียวเลย
ถูกต้องข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เหนียว
ข้าวเหนียวครับ
อืม
แล้วผักอะ
อืมอืมหอม
อืม
หอมไหม
เข้ากันนะ
เข้ากันใช่ไหม
อืมโอเคตอนนี้ให้สองคนชิมหมูปิ้งนะครับ
โอเคได้
แต่รสชาติดีนะ
いただきます
ได้ดู
ถ้าวางอีกก็จะดีกว่า
อืมอืมรสชาติซีอิ๊วนำ
อื
อร่อยไหม
อืม
ม
แต่ที่ไทยขายหวานกว่าไหม
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
น่าเขาน่าจะไม่ได้ไม่ได้หมัก
อืม
ไม่ได้หมักน้ำอ่าน้ำตาลมะพร้าวเหมือนเรา
เออเอออันเนี้ยเปรี้ยว
เออมันไม่มีไม่มันไม่มีรสชาติน้ำตาลมะพร้าว
そうそうอืม
ๆอืมอืมอืม
แต่เพลงหมูย่างหมูปิ้งอร่อยเนาะ
อืม
หกสิบหกสิบ
ปิ้งอร่อย
อืม
เปอร์เซ็นต์ความเหมือนอะ
อืมถ้าก็จะเหมือนกันหมูสะเต๊ะมาแล้วครับหมูสะเต๊ะมาแล้วเอ๊ะจัง
อืม อะ
หมูปิ้งน่าจะดีกว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
กลิ่นจริงกว่า
กลิ่นหมูปิ้งจริงกว่าอ๋อให้ดมเหรอ
ขมิ้นไหม
อืมหมูสะเต๊ะกลิ่นจริงกว่า
ขมิ้นไหม
อืมเหมือนอินเดียเนาะ
ほら
เออใช่เหมือน
เหมือนอาหารอินเดีย
เออใช่จริงหมูสะเต๊ะนะครับ
<laughs>
จัง
เอาข้าวเหนียวดูสิ
はい
ได้ไหมหมูสี่ก็นึ่งข้าวเหนียวเองวันก่อน
เป็นไงลูกเป็นไงอ่ามันไม่หวานโดนหลอก
อร่อยไหม
ใส่ซอส
อ๋อใส่ซอสดี
หวานมาก
ใช่ไหม
อืม美味しい
โอชิใช่ไหม
คุณนาจังนาจังหมูปิ้งไหมนาจังไม่ได้ไปไทยอ่ะนาจังกินหมูปิ้งไหมลูก <laughs> อ๋อต้องกินน้ำจิ้มอ่ะทากาโก
อ่ะใส่ใส่ดีกว่าใช่ใช่ใส่ดีกว่าใส่
ไม้ละเท่าไหร่อ่ะอันนี้
ไม้ละร้อยร้อย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบอืม
ร้อยแปดสิบคือ
ใช่ไหมร้อยแปดสิบเยน
เท่าไหร่นะ
หกสิบบาท
ไม้ละหกสิบบาทแต่น้ำจิ้มไม่เหมือนที่ไทยนะ
ร้อย อืม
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 เฮ้ย
ほら
อร่อยปะเดี๋ยวเราลองชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มอ่า
เออไม่ไม่ใส่เออ
อ่า
ลองชิม
ไม่ใช่จิ้มแล้ว
อืมหอมหอมขมิ้นแล้วก็หอมพริกเออ
น่าหอมเนาะ
พี่เอลิโกะมาแล้วเดี๋ยวดูนะ
ให้พี่ ให้พี่เขาอยากกิน
อ่ะあとあれや、ホームや。
คนญี่ปุ่นสั่ง
ใช่เป็นภาษาไทยนะ
เออคอหมูย่างใช่ใช่
เออใช่
คอหมูย่างวะ
คอหมูย่าง
ますか。ไก่ย่างありますか。これはない。
ไก่ย่างเรา
ไก่ย่างありますか。あ、じゃあ。
ไก่ย่างมี
はいはい。あ、ごめんね。
ให้จับใช่ไหม
ชอบใช่ไหมลูกชอบหน้าทากะเหรอลูก
ใช่ไหมคะ
ชอบหน้าทากะเหรอ
โอ้ย
はい。
อากาศได้ลูกชายเพิ่มสองคน
よっしゃ
タカさん飲めないね。
飲めないんですよ。
คุโรมะ
飲みたいけど飲めない。
はい。僕は、はい、飲んでください。皆さん。
私は飲めない。
飲めない。あ、そう。あ、じゃあ。
じゃあお腹すいた。
はい。
เนี่ยดู
ไทชิไทชิได้พ่อใหม่แล้ว
เจ้าของรถเข็น
あ
ให้ทากะไม่เลิกเลย
はい。食中。ございます。กุ้งไฟแดงมาแล้วครับเออราคาหกร้อยแปดสิบน่าอร่อยครับพอดีพอดี
いただきます。
はいどうぞ。はいはい。
คนนู้นคนนู้นคนนู้นกำลังขึ้น
ไทชิคุงบอกว่าดูแลให้หน่อยไอ้ก็ไม่เน่
มานี่
ごめんね
มานี่แล้ว
カメラマンな。ちょっとカメラマンな。
ไอ้ตัดก็ตื่นแล้ว
どうですか？美味しい。おかゆとなんかまあこれとかフラワー
ข้าวต้มกุ้ย
魚の甘い。
พี่เอริโกะเคยกินไหม
ありますか？
ต้มกุ้ยมีไหม
あるあるんですよ、専門店も。
でもあったと思う。多分私があんまり好きじゃない。
あ、好きじゃない。
อ๋อ
ホテルにあってお腹悪かったら食べる。
はいはい
食べるぐらい。
僕もおかゆの店
そうでしょ。
そうそうそう、そうなんですけど。うん、うん、美味しい。おかゆの店ばっかり行ってました。一時期。なんかね、みんなランカオトムな。ランカオトムกับข้าว
อ่าร้านข้าวต้มกุ้ยที่ไทย
อืม
うん。
ถ้ากลับเพิ่งรู้จักแค่สองสามปีนี้เอง
あの味がついてるおかゆじゃなくて、本当の白かゆで、おかずを選んで、
แต่เราน่าจะไม่
おかゆおかわりしながら、
เพื่อนพาไปกิน
อ๋อ
กับใคร
เพราะกันไม่ชอบกิน
結構好きで。
อ๋อ เหมือนพี่เอริโกะไง พี่เอริโกะก็ไม่ค่อย
เหมือนคนญี่ปุ่นเขาจะไม่ชอบกินข้าวเละๆอะ
อ๋อ
そうそう、คนญี่ปุ่นนะเวลากินข้าวต้มคนด้วย
คนป่วย เออ เหมือนเหมือนไอจังอยู่โรงพยาบาลเลยกินทุกวันเลย
วากะก็ไม่ชอบวากะก็ไม่ชอบข้าว
อ๋อ
อะไรอ่ะ
そう。
อืม
ごめんね。น่าอร่อยนะสี
อืม
สีสีสัน
เราสั่งอันเผ็ด
เอ้าเอาเผ็ดเหรอ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเอ๊
เอ้ย
ขนาดพี่เอโกยังว่าไม่เผ็ด
เดี๋ยวถ้ากาเผ็ดพี่เอริโกะ <laughs> ถ้ากากินนิดเดียวก็เผ็ด
รอดูทากะ
พี่เอริโกะไม่เผ็ดหรอก
ทากะเผ็ดไหมเผ็ดนิดหน่อย
うん。でも美味しい美味しい。うん、好き好き。
อ๋อ
好き好き。うん。
อร่อยไหม
ผักชีหอม
อ๋อ
美味しい、めっちゃ美味しい。
ของกินมาตื่นเลย
เผ็ดมากเลย
เผ็ดเหรอ ไหนขอชิมมั่ง
เอ้จังบอกให้หน่อยเผ็ดมากเผ็ดมาก คนไทยก็ไม่ไหวบอกให้หน่อย ไม่บอกใช่ไหม
อืม
辛
อืมถ้าสำหรับถ้าสำหรับทากะเผ็ดชัวร์เพราะว่ารสเผ็ดขึ้นรสเผ็ดขึ้น
<laughs>
แต่สำหรับเรากินได้
ไม่เผ็ด
กินない。
มาผักกับเผ็ด
お、美味しい。
สำหรับพวกเราเฉยๆ
เพราะว่า สำหรับ
เผ็ดนิดหน่อยเผ็ดนิดหน่อย
ถ้า เออถ้าความเผ็ดสำหรับคนไทยนิดหน่อย
ありがとう。
ผัดไทยมาแล้ว
ผัดไทยมาแล้ว
あったいくんやいな。
โดโซ
ใช่กุ้งตัวใหญ่
はーい。もう、あ、それで、うん。
ต้องคนชิมอ่ะ
ปรุงปรุง
ใส่เครื่องปรุง
あ、そうやねん。これ懐かしい
ใช่ใช่
ปรุง
な。
そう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 。
ปรุง
えー、これいいやん、これ。
いいですよね。
かわいい
いい、いい、いい、いい。
これ、楽しいよな。私これ好き。
เออ
お土産屋にも売ってますもんね。
เนอะซื้อเป็นของ
かわいい。
なんか、
うん、ใช่ใช่ใช่อยากไปมากเหมือนกัน
จตุจักรวันหลังสี่ไปฝากซื้อ ใช่ไหม
うん、大好き。
น่ารักมาก
これ、
วากาชินผัดทากะกินผัดไทย
どうかな
うん、うん、
มาอีกอย่างหนึ่งแล้วไก่ย่าง
どうかな。
うん。
ใช่ไหมไก่ย่างมาแล้วทากะ
ค่ะ ใช่ ありがとうございます
ありがとうございます。ロチャールワンカップ。
อืม
ありがとうございます。
はい
ไก่ย่างน่ากิน
そうそう。
い
นะ
ไก่ย่างก็น่า
たー。
ย่างโอเค
กินมาก
ไก่ย่างน่ากินนะ
เดี๋ยว
はい。
じゃあこれ一緒に。
はい、ちゃん。
えちゃん。あ、だから、ほら、見て。
อืม
なるほどな。
ここ大好きだよね。
うん。ここなんかにがつにできたそうなんですよ。
あ
今年の。
อืม
美味しい。
แป้งมันแป้งมันแป้งมันสำปะหลัง
ให้ชิค
โอเคนะตอนนี้อาหารไทยกินเสร็จแล้วอร่อยมากครับ แล้วก็ทากาดูแลไทชิคุงไปก่อนนะตอนนี้
เอาลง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  เอเอกับทากะไม่ว่างนะนี่ลูกเอนี่ลูกทากะ
อาหารไทยอร่อยมากครับ